อะไร
สวัสดีครับ อยู่กับช่องหนุ่มเมืองมนนะครับ
Up.
โอ้กดผิด
กำลังเรียนภาษานะครับ
ยี่สิบสอง
In the night,
ภาษา
ยี่สิบเอ็ดองศาเอ็ดเอ็ดลบ
five Grad.
หนาวเลย
เด้น่ะ หนาว
หนาว
ยี่สิบเอ็ดลบ
หนาวดิ
ภาษาเยอรมันนะครับ
ลบลบ
ติดลบหนาวอีเวทเนี่ย
Day in the night.
หนาว
Zero in the night.
สี่
เทนใน
Zero.
นายนาย เทนเทนใน
My Moment.
เออหนาวเนี่ยยี่
ว้าว หนาว
หนาวเออยี่สิบหนาวแล้วเออหนาว
ลบเนาะ ลบยี่สิบเอ็ดนี่ธรรมดานี่
วาย
ลบ ติดลบ
ติดลบ
ลบยี่สิบเอ็ดน่ะ
หนาวเออเออ
ไหนลบเท่าไหร่ มาดูสิ
Tomorrow
นี่ลบยี่สิบ เอ็ดองศาเนี่ย
in the night, zero.
โอ้โห
One, three, three, four, day,
ลบสิบ สี่ โอ้
13.
อ๋อ ลบยี่สิบเอ็ด
nine ten
Drei,
เก้า
heute 21, morgen 1, 3, 40, 16,
ยี่สิบเอ็ด องศา
six six six
16.
six
แล้วคนโลกมันจะ
It's very cold.
มันเขตยุโรปนี่เลยเห็น
อ้าวคุยไป
เดี๋ยว
คุย คุยถามอีก ถามอยากรู้อะไรถาม
ต้องทำมือให้
ถาม คุยดิ นั่งนั่ง
เดี๋ยวเขากด
เออแล้วก็กด
แปะออก
เออ
มันมีแปลภาษาพ่อมมันก็ไปเรียนยากเลยติดไอเดี๋ยวนี้นะ
เออ
คนที่ถือของเครื่องตามเครื่องนี้เนาะ
ถ้าถ้านายก็เก้า
ถ้าสิบกับ ten
ตะวันตะวันนี่หนึ่ง
one
วัน
one two three four five six seven eight
วันชื่น
ทำไมยังวันหนึ่งอ่ะ
nine ten
วันชื่น
เอาก็ก็วันไง
ไม่ใช่วันชื่นนี่
วันชื่อ
อ๋อ
เอาไหม
no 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 no
ไม่กิน กินไม่ได้ เป็นผื่น
I'm very happy.
เงินเบียร์ใน happy เลยไม่เอาเลย
ถ้ามันไม่แรงใช่ไหมสเก็ต
เราเขาเชเลนโอเค
ไม่กินแต่กินกินแล้ว แต่กินกินแต่เมื่อวานเนี่ยนม
ไปกินไม่ว่านี่ไม่ให้กินดูกิน
แกบอกว่ากินแล้วผื่นเป็นผื่นเนี่ยฉี่แดง
กินแล้วผื่น
ช่วงนี้ขึ้นเนี่ย
แต่ก็ผิวดีแกผิวดีนะผิวมันนั่นนะเนาะ
นี่ เอาตัวนี้ไปใช้นี่ นี่เอาตัวนี้ไปใช้นี่เอาเปลี่ยนกันด้วย
ผิวเหมือนแฟนพี่สำลีอ่ะ
เออยังไงเออ
เนาะ เขาพี่สำลีอยู่ ไอ้อะไรนิวซีแลนด์
Black and white.
เนี่ยคน
นิวซีแลนด์อันนี้สวิตเซอร์แลนด์
เนี่ย
Switzerland.
สวิตสวิตเซอร์แลนด์
Switzerland. Schweiz.
สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์
Switzerland for English. Switzerland.
ๆมันจะแยกออกกันไง
Schweiz,
คล้ายๆกัน
Deutsch. Switzerland, English.
ไอ้ของอีรุ่น
ถ้ามัดทั้งหมดไม่ค่อยกินเบียร์ดอก
Deutschland,
แต่นั้น
Germany.
แต่ต่อมาจากอังกฤษหนึ่ง
เนี่ย
ฝรั่งเศส
พาน้าน้าน้ำน้ำมนต์ไปด้วยเด้อ มาเอานี้มา จะพูดให้ฟัง
ก็เอาเอางี้ขึ้นเครื่องจากประเทศไทยไป
ไม่ต้อง เดี๋ยวผมจะถามให้ไปเป็นช็อต
ตามคนนั้นคนนี้จ้ะ
ๆให้น้ำมนต์ไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วยเด้อ
แปลเลย
Das werde ich machen.
โอ้มือเริ่มเปียกแล้วนะ พูด
ฉันจะทำแบบนั้น
อ่านอ่าน อ่านรู้ว่า
เนี่ยคนไทยพูดได้นะ
ฉันจะทำแบบนั้น
เออมันจะมีเสียงไทยปะเออ
ไทยก็พูดมาเขาแปลให้
Du musst uns kommen besuchen in der Schweiz.
อ่า
คุณต้องมาเยี่ยมเราที่สวิตเซอร์แลนด์
โอ้ต้องต้องมาเยี่ยมเราที่สวิตเซอร์แลนด์
แปลได้แปลได้
ฉันจะทำแบบนั้น อ๋อ
พูดภาษาไทยแล้ว
โอเค โอเค
เออง่ายเนาะเออง่ายทุกอย่างเลย
พูดพูดในโทรศัพท์กับแปลได้ไง
เออ
เออ
เริ่มที่เรียนน้ำกันแล้ว
เขาบอกว่าฉันจะทำแบบนั้นว่ะฉันจะพาน้ำมนต์ไปประเทศนอก
อ่า
อืม
แปลได้เบิด
ก็โอเคแต่ตัวเนาะ อย่าลืมติดตามช่องหนุ่มเมืองมน JO2 Official ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ได้แล้วครับง่ายๆแต่ไปอยู่ไอ้พวกไปเดินพูดเดินอะไรแล้วก็ดู
เออ
ตัดเรียนภาษาได้จบเลยเร็วจำเร็ว
ภาษาไทยเรียนยากเลยจิ
ยากภาษาไทย
ฝรั่ง ยอมเลยดิ
ลุง
คือเขาคือเองนี่แหละ
ทำไมอาจารย์ไปแล้วนี่ทำไมไม่มีอะไรฝากอาจารย์ด้วยด้วยล่ะ อ๋อนึกว่าแต่ไปแล้ว โอ้ลมมีอยู่
ติด
เสียดายลมเนาะ
ติดจุดสามโลก็ไอ้นั่นเฉย
อ่า ติดสามหลอกกันทางไป
หนุ่มเมืองนก
หนุ่มเมืองมน
ไม่ดอกคูณเนาะมันทำไมมันดอกไวแต่ว่า
เออดอกคูณกับดอกเตี้ยวกัน
อ๋อกระดอกงานนี่เหรอเว้ย
เอ้าก็ดอกคุณกับเขาเมสายนี่แหละเนาะ
เรื่องคุย เรื่อง คุยคู่สาวหกฟาดจำไม่ได้นี่
เดือนห้าหน้าร้อนมันก็อย่างนี้แหละเนาะเออ
มันเป็นตั้งแต่มีนานี่
เนี่ยงานสงกรานต์ไปเที่ยวคู่สาวเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่
เขาแกดอกคูณประเพณีประจำปีอยู่จังหวัดอะไรนั่น
บน
เป็น
ทิศท้ายรถอ่ะ
เอาใส่กิ้วไว้ก่อนใจเย็น
ยกมาแล้ว ยกมาแล้ว
ใจเย็น
ยกมาแล้ว
ใครยกมา
ร้อนจะตาย ตัวก็ตั้ง
นี่
หรือกระตั้ง
เอ
นี่ไง
อ
ยกมาอีกสองขวดอยู่เลย
นี่
นั่นก็ไปเอาอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นอีก
เธอไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์
ยกมาแล้ว ตาเร็วเกตยกมาแล้วเออมันวางอยู่
นี่
หูต้องไวกว่าตาตาต้องไวกว่าหู
แมนดอกหูได้ยินตาเห็นเร็ว อย่าเถียง
เสียใครดักนะ
เอาแล้ว
เดินทางจากประเทศไทยไป
กี่กี่ไม้
นี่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 พูดใส่นี่
กี่ชั่วโมง
จาก
เขาเรียกไม่นี่
เป็นชั่วโมงไม่ใช่เป็นใหม่ไง
กี่ชั่วโมง
กี่ชั่วโมง จากประเทศ
เดินทางจากประเทศไทย
จากประเทศ ไปสวิตเซอร์แลนด์
ถามดิ
เดินทางจากประเทศไทยไปอิสราเอลใช้เวลากี่ชั่วโมง
เออ
แบบอิสราเอลเนี่ย
เออคุย
เขาก็ไม่
สวิตเซอร์
เออ
ตอบไปถูกแล้ว
แลนด์
อิสราเอลเนี่ยเออ
สวิต เออ
สวิตเซอร์แลนด์
สวิตสวิต
อาจารย์ที่เข้าห้องน้ำเลยครับ
ทางนี้ก็ได้ครับ
เดี๋ยวไปตอนนั้นกระทูเลยเด่นแกไม่เข้าไปนะ
หลังเลยครับ หลังทางหลังเลย
มันพิษนะ
รู้ไหม กี่ชั่วโมง
เขาบอก ไม่ใช่ อืม บอกแล้ว
Neuseeland.
นะพอนะ
เดี๋ยว
Elf Stunden.
S
จากไทยไปเออบินน่ะอ่า
ปีอาปีอา
บินแบบไหน
อยากขยันเลย
บ้านี่บินมันทำนี่เหรอวะ
Elf Stunden.
บ้า
คือไปอยังงี้
การนี้กระพือปีกนี่นี่
เอาดูดูอ่านอ่านวะ
อ่านออกไหมนั่น
เออบอกดู
อ๋อ
Elf Stunden.
อ๋อ
Elf Stunden.
อ๋อ
สิบเอ็ดชั่วโมง
และใช้แล้วสิบเอ็ด
สิบเอ็ดชั่วโมง
ชั่วโมง
โอ้โห
ใช้สิบเอ็ดชั่วโมง
เอ็ดชั่วโมง
บิน
เดี๋ยวชั่วโมงอะวันหนึ่งพอดี
Direkt.
โอ้
แต่วันหนึ่งก็ทุ่ม
Bangkok, Zürich.
ไทย
หนึ่งเนี่ย
โอ้
Bangkok, Zürich, direkt.
โอ้ยไม่ใช่ ประมาณห้าโมง
Thai Airways.
มันเร็ว ลงคืนนี่เป็นกูตายแล้วกูไม่กล้าขึ้นแล้วคืนนี้
สิบเอ็ดชั่วโมง
คือเราแล้วแต่ที่ไปนะ
ตาย
ไปจริงนี่
ตกหลุมอากาศตายแต่แล้ว
ตายแล้วกู
ไปไปไป
คิดถึงใหญ่เลย
นาไป
Go to Switzerland.
Go to Swiss
Mit Frau.
เอ้า
ใช่ไหม
อ๋ออ๋อที่ได้พูดให้อ่าน
มันอยู่ภาคมันอยู่แบบไหนมันอยู่สวันวันออกหรอวะ
บ้านี่
มึงไปมาอะไรนี่เบิ่มมึงจะมา
แต่วันออกไม่อยู่ไอ้แต่วันออก
อ๋อวินเซแลนด์มีแต่ออกตัวก็ตะกลางกันนะเว้ยเนาะเออมึงจะว่าไอ้พวกใต้พวกเหนือเขามีกันนะเว้ยเออ
แหมมันมีมันมี
คือไปเป็นประเทศไทยเองนี่
ใช่
พูดแบบ
นี่
เอากันนั่นแหละเขามีกันนะเว้ยมึงจะไปบ้านี่
นี้
แหม่จะไปถามมันอยู่ภาคไหนมึงจะไปถามมันจะปะ
เว้ยมึง เอา ว่า
ลงสนามบินก็มีคนมารับลูกเว้ย
อืมเออแม่นแหละคือขึ้นรถไฟนี่เลยเว้ยเออพูดง่ายมึงพูดง่ายคือแค่นั้นแหละ
ช่างยนต์
อืมใหญ่กูหล่อจะไป
โอ้กลับบ้านไม่ได้ไป
เอาจริงงั้นเออทวงจริงเดี๋ยวก็มารับเออเออบ้านมึงใส่ขวามึงไม่รู้อ่ะบางทีเนี่ย
เออเออ เออ
โทรหาเนจังไม่ไปรับ
เออ
เออเออก็นั่นแหละดิ
ถ้าให้ไปให้เอ่อให้รับได้อยู่น้องโบ
ประเทศเขาต้องมีตะวันตกวันออกกันเบิ่
สามแยก
คือการนั่นแหล
ม ใช่
สามแยก
ะไปถามไม่ละเอียดปานนั้นเว้ยไปถาม
คือภาคใต้ภาค อันนั้นเอากับแบบจริงคนไทยเองก็จะมีอ่ะภาคใต้ภาคอีสานใช่ไหมเออแม่นอยู่เออนั่นแหละโอ้ยเขาใช่คือกันนะเว้ยไปอิสราเอลอิสราเอล
จะไปเที่ยวสวิต ยังไงคลิปนี้ก็ขอหยุด
หลายเลนกันนะมึงว่ะ
คลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
จะไม่รวด
รอชมคลิปต่อไปนะครับ ยังไงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับหนุ่มเมืองมน JO2 Official ด้วยนะครับ สวัสดีครับ